นี่ดูปลายไม้ลุง เห็นไหมนี่สวยเหมือนกันนะแต่มันก็ไม่ถึงขนาดเด่นที่ต้นละเป็นล้านหรอกนะก็มันก็เป็นของแปลกแหละครับถ้าใคร มีสะสมไว้ก็เอาไว้ค่อยดูให้มันเป็นความสุขทางใจไป ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา ลุงกลมอยู่ในแปลงกบินบุรีครับมาหาไผ่ที่เราปลูกไว้เป็นร้อยร้อยไร่เนี่ยนะเช่าเขาเดี๋ยวจะนึกว่าโอ้ยลุงกลมขนาดนั้นเชียวเหรอเช่าเอาปีถ้าจะเป็นธันวาเนี่ยคือปีที่8ทีนี้มาหาไผ่หลายตัวที่ลุงกลมหาปรากฏว่าไม่ได้ตั้งใจเจอตัวนี้จริงๆรู้จักและรู้ว่าตำแหน่งนี้มีตัวนี้ บังเอิญเดินไปเดินมาก็เลยเจอตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือไผ่โจดด่างครับมาดูครับมันด่างนี่ ครับดูมาใกล้ๆนี่เห็นไหมนี่ดูปลายไม้ลุง เห็นไหมนี่สวยเหมือนกันนะแต่มันก็ไม่ถึงขนาดเด่นที่ต้นละเป็นล้านหรอกนะก็มันก็เป็นของแปลกแหละครับถ้าใคร มีสะสมไว้ก็เอาไว้ค่อยดูให้มันเป็นความสุขทางใจไปแต่ว่ากอเก่าๆเราก็ต้องแต่งเหมือนกันนะครับนี่ ดูหน่อนะครับนี่หน่อมันพุ่งไปโน่นแล้วนี่ดูลุงเขย่าโน่นไปโน่นแล้วเห็นไหมนี่เขย่าไปโน่นใบของเขาจะเป็นบางคนเขาก็เลยไปตั้งชื่อตัวนี้ไผ่หางกระรอก ก็เข้าใจคิดนะนี่ดูใบเขาจะเป็นฝอยๆอันนี้มันยังอยู่ในที่ชื้นนะไปอยู่ในที่แล้งๆนะเป็นพวงเลยครับผมไปดูแถวทางขึ้นเขาค้อสวยมากนะครับนี่ อันนี้ดูด่างดูด่างดูด่างนี่เห็นไหมเอาลุกไปหน่อย อันนี้ชื่อวิทย์เมื่อกี้บอกไว้ยัง อันนี้ก็คือเวียดนามโมซาซาพูซิลล่า นะอันนี้ก็มันมีชื่อพ้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้ชื่อนี้กันแล้วลุงก็จำเอา นะดูดิ แต่ว่าอันนี้เราก็ต้องต่อด้วยคำว่า วาริเกตก็คือด่างเนาะแต่นี่ด่างที่ ลายที่ต้นนะครับนี่ดูด่างที่ต้นก็ถือว่าค่อนข้างนิ่งแล้วนะนี่มุมนี้ก็ได้คุณมาดู มุมนี้นะครับก็ด่าง แต่บอกตรงๆก็ไม่ถึงขนาดว่าโอ้โหด่างตัวนี้จำเป็นต้องมีเขาเรียก must have ใช่ไหมภาษาฝรั่งอันนี้ก็คือแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่คนดูเลยล่ะครับว่าจะชอบหรือเปล่าแต่ลุงก็มองว่าเก็บหมดแล้วครับเนี่ยขี้หมูขี้หมาก็เก็บไว้นะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็เก็บไปนะครับ โอ้ได้มาหลายปีแล้วแหละเนี่ยในดูที่หน่อมันขึ้นมาใหม่เนี่ยเห็นไหมนี่หน่อใหม่เนี่ยดูลุงเขย่าอีกทีนึงนี่ สองอันนี่ ลำอย่างนี้เอาไปทำอะไรได้โอ้โหทำตะพดก็น่าจะได้นะแต่ว่ามันไม่ทียิบปฏิ นะเพราะลำมันพอดีพอดีเลยเนี่ย นะไผ่โจดกินหน่อกันได้นะครับ อ่ะ โอเคใบก็ฝอยๆประดับครับ เป็นหลักเลยแต่ว่าคนในพื้นถิ่นเนี่ยเขากินหน่อนะ ผมไปสัมภาษณ์อยู่ที่หนึ่งพอดีมันไอวิดีโอมันมีปัญหาเขาถามเขาว่าโอ้กินหน่อตัวนี้แหละอร่อยดีลำก็ไปใช้ทำกระติบอะไรอะไรก็ได้นะ ทำสารอะไรก็ได้ โอเคลุงกรมฝากให้รู้จักครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอบพระคุณครับ